แพทริค into one เด็กไทยสู่บอยแบนด์จีน
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
นาทีนี้นะคะ ต้องเจาะโปรไฟล์ของหนุ่มน้อยคนนี้กันแล้วค่ะ กับ แพทริค into one น้องแพทริกนะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่ามาแรงแบบฉุดไม่อยู่ค่ะ สำหรับการเป็นทั้งนักแสดง นักร้องชาวไทยเยอรมัน และล่าสุดนะคะ ก็ได้เดบิวต์ในลำดับที่ เก้า เป็นสมาชิกวง into one เรียบร้อยค่ะ แพทริกนะคะ เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการร่วมประกวดโครงการ Go On Girl and Gay Star Search Character ไหนหน้าใสก็เป็นดาว เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนน้องเนี่ยได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ชนะในการประกวดของฝ่ายชายค่ะ และได้มีโอกาสร่วมงานกับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี และก็ได้แสดงซีรีส์เป็นผลงานแรกค่ะ ต่อมานะคะ แพทริกเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินกับบริษัท Insight Entertainment และเข้าร่วมรายการ Produce Camp ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในการแสดงรอบแรกนะคะ เขาก็โชว์ skill แบบสุดฝีมือค่ะ จนได้รับโอกาสจาก mentor ให้แสดงความสามารถเพิ่มเติมในรอบ Extra โดยแพทริกเลือกร้องเพลง Way Up ค่ะ ที่น้องเนี่ยแต่งขึ้นเอง และก็ท่องกลอนจีนค่ะ ด้วยความสามารถของแพทริกนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคและบทฝึกมามากมายค่ะ จนในที่สุดแพทริกก็เป็นสมาชิกของวง into one ค่ะ ความสามารถพิเศษของแพทริกไม่มีเพียงเท่านี้นะคะ น้องแพทริกเนี่ยสามารถพูดได้ถึง สี่ ภาษา ได้แก่ภาษาไทย เยอรมัน อังกฤษ และภาษาจีน เป็นหนุ่มน้อยเด็กไทยอีกหนึ่งคนที่น่าสนับสนุน น่า support มากๆค่ะ สำหรับฉายาเด็กไทยสู่บอยแบนด์จีน แพทริค into one ค่ะ
และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset